สวัสดีเพื่อนๆครอบครัว LifeVantage ทุกท่านนะคะโหกราบขอบพระคุณพี่ดรซันนี่มากๆนะคะอยากกดหัวใจพี่ดรซันนี่สักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราแบบโหแบบเป็นอะไรที่แบบวันแรกเนี่ยแอมไม่ได้มองเห็นธุรกิจเลยนะคะอยากบอกเพื่อนๆนะว่าวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้รับโอกาสที่จะมาแบ่งปัน แอมอยากจะพูดถึงมุมมองของแอมเนาะว่าทำไมต้องเลือก LifeVantage ตอนนี้นะคะแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมามันคืออะไรก่อนอื่นขอบอกประวัติตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่รู้จักแอมเนาะก็ชื่อแอมนะคะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะเออลูกสองคนนะคะตอนนี้ลูกคนเล็กก็อายุสิบหกคนโตอายุยี่สิบเอ็ดนะคะก็มีความสุขกับการได้เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะก็ดูแลลูกมานะคะก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาห้าสิบสามปีแล้วนะคะก็มีความสุขกับชีวิตดีค่ะในปีที่ห้าสิบเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงเราค่ะเพราะว่าแอมเนี่ยได้ได้ผ่านอะไรหลายๆอย่างในโลกใบนี้มาแล้วก็มีความรู้สึกว่าเบื่อมนุษย์แล้วไม่อยากเจอใครเลยนะคะแล้วก็ไม่อยากคุยกับใครแล้วฉันขอปิดตัวเองแล้วกันอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกอยู่กับการนั่งสมาธิไปวัดชีวิตมีแค่นี้ค่ะดูแลลูกทำอาหารแต่เช้าอย่างเงี้ยเป็นชีวิตที่แอมมีความสุขกับการที่แอมได้จัดดอกไม้นะคะและแอมก็ได้ทำเรื่องอาหารนะคะเดี๋ยวแอมขออนุญาตแชร์สไลด์สักนิดนึงค่ะเดี๋ยวหน้าแอมออกจะอาจจะออกไปจากตรงนี้เนาะก็แบบไม่เป็นไรนะคะพอดีว่าแอมใช้กล้องตัวเดียววันนี้เพราะว่า เอ่ออินเทอร์เน็ตที่บ้านมีปัญหานิดหน่อยค่ะแต่ว่าเราก็ทำงานได้นะคะวันนี้เราก็ได้มาพบกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์สักนิดนึงนะคะอันนี้เป็นรูปแอมนะคะรูปแอมตอนที่แอมมีโอกาสไปเที่ยวกับบริษัท LifeVantage ครั้งแรกนะคะที่ยูทาห์สหรัฐอเมริกานะคะในปี สองพันสิบแปด ซึ่งปีนั้นแอมเข้ามานะเมื่อสามปีที่แล้วแบบต้องขอบคุณตัวเองมากค่ะที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะแล้วก็รับฟังสิ่งที่แบบแอมได้รับที่แบบมันไม่ค่อยอยากจะได้รับเท่าไหร่นะคะเป็นโอกาสที่เหมือนที่พี่ดรซันนี่ได้บอกนะคะต้องกราบขอบพระคุณพี่ดรซันนี่อีกครั้งนะคะให้ชีวิตนะคะกดหัวใจให้กับท่านด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะเพราะว่าในสามปีที่แล้วเนี่ยถ้าแอมไม่ได้รับโอกาสนี้แอมก็คงจะไม่มีวันนี้ไม่มีชีวิตรอดมาถึงวันนี้แล้วก็ได้ไปทริปท่องเที่ยวกับ LifeVantage หลายทริปเนาะแล้วก็อันนี้เป็นดอกไม้ที่แอมมีความสุขกับการได้จัดดอกไม้นะคะแล้วก็ได้ทำเรื่องอาหารนะคะก็ทำอาหารให้ลูกด้วยแล้วก็ถวายภัตตาหารเอ่อพระอาพาธนะคะป่วยมาตลอด สามสี่ ปีนะคะก็เลยแบบพี่ดรซันนี่มาเล่าเรื่องราวให้ฟังให้มีความรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวจะหาคนที่แบบป่วยมาให้นะเพราะว่านักเรียนที่มาเรียนเนี่ยล้วนแต่ป่วยทั้งนั้นค่ะเป็นมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจโรคไตโรคตับโรคอัลไซเมอร์โรคเกาต์รักตัวเองก็มีนะคะประมาณนี้เนาะแอมก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวส่งต่อให้พี่ดรซันนี่ได้ค่ะแต่วันเวลาผ่านไปอย่าบอกว่าความตายเข้ามาเยือนค่ะเลยทำให้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะซึ่งชื่อว่า Protandim เอ็น อาร์ เอฟ ทู Synergizer เนาะแต่ว่าก่อนอื่นนะแอมอยากจะเล่าประวัติแอมนิดนึงค่ะก่อนที่แอมจะเข้ามาสู่บริษัท LifeVantage วันที่แอมได้รับโอกาสเนี่ยมันเป็นโอกาสที่แบบแอมไม่อยากรับเลยอะค่ะเป็นโอกาสที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่อยากจะเข้าไปรู้จักมันเพราะอะไรเพราะว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตประสบการณ์เนี่ยกว่า ห้าสิบ ปีเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่เป็นในเชิงลบทั้งหมดแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ไม่อินกับธุรกิจต่างๆที่จะเข้ามานะคะในชีวิตของเราแล้วก็เลยทำให้แอมมีความรู้สึกว่าปิดใจไม่อยากเปิดใจเท่าไหร่แต่วันที่วิกฤตเข้ามาหาชีวิตแอมวันนั้นเป็นวันที่แอมเริ่มหายใจไม่ได้หายใจไม่สะดวกหายใจเข้าไม่หายใจออกนี่แหละค่ะแล้วก็หายใจออกก็จะไม่ยอมหายใจเข้าเนี่ยค่ะเลยทำให้แอมตัดสินใจค่ะเพราะว่าได้มีโอกาสรู้เรื่องราวของผลิตภัณฑ์เนาะวันนั้นเนี่ยแอมอยากบอกว่าจุดแรกเลยทำไมต้อง LifeVantage เพราะว่าบริษัท LifeVantage เนี่ยผลิตผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า Nerve ทู Synergizer ตัวนี้ค่ะ Protandim เอ็น อาร์ เอ็น อาร์ เอฟ ทู นะคะ Synergizer ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันตอบโจทย์ชีวิตของแอมค่ะตอบโจทย์ยังไงเพราะว่าวันนั้นแอมเกิดวิกฤตในชีวิตค่ะเราก็คิดว่าเราต้องตายแน่นะคะสุดท้ายเนี่ยได้รับเรื่องราวว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันสามารถไปช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างนะคะเอนไซม์ชนิดหนึ่งขึ้นมาแล้วเอนไซม์ตัวนี้ก็มีหน้าที่นะคะไปจัดการกับอนุมูลอิสระซึ่งเป็นต้นตอของการเกิดเหตุของโรคเนี่ยได้ถึงหนึ่งร้อยโมเลกุลเลยในหนึ่งวินาทีนะคะรู้แค่นี้แล้วก็จำเอาไว้สุดท้ายก็ตัดสินใจด้วยวิกฤตตอนนั้นค่ะเลยเป็นโอกาสทำให้แอมพลิกชีวิตขึ้นมาแล้วก็เออ เรียกว่ารอดตายหายป่วยนะคะซึ่งปัจจุบันเป็นโรคจริงๆค่ะเป็นโรครวยเรื้อรังอย่างที่พี่ดรซันนี่ได้บอกนะคะว่าภายในเดือนเดียวค่ะมันตอบโจทย์ชีวิตแอมเลยนะคะอันนี้คือข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของสินค้าที่ตอบโจทย์ชีวิตแล้วก็แก้ปัญหาชีวิตแอมในหนึ่งแคปซูลแรกนะคะแล้วก็ทำให้แอมเนี่ยสามารถที่จะมีอายุขัยแบบยืนยาวมาถึงวันนี้คือสามปีที่อยู่ใน LifeVantage นะคะแล้วอยากบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เอ่อเกิดจากที่นักวิทยาศาสตร์ค่ะ ค้นคว้าและก็วิจัยจากคำถามหนึ่งคำถามในห้องทดลองค่ะว่าเอ๊ะเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยทำไมเราต้องเจ็บป่วยนะคะทำไมเราต้องแก่ทำไมเราต้องชราทำไมเราต้องเสื่อมสุดท้ายเราต้องเป็นโรคค่ะมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจเนี่ยก็เลยทำให้มีการค้นคว้าและวิจัยจนเจอต้นตอของการเกิดเหตุของโรคค่ะต้นตอนั้นก็คือสภาวะที่เรียกว่า oxidative stress หรือความไม่สมดุลในเซลล์ของเรานี่แหละค่ะก็เลยทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาจากงานวิจัยของดรโจมิลตันแมคคอร์นะคะในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ค้นพบว่ามีเอนไซม์ชนิดหนึ่งชื่อว่า เอส โอ ดี คือ Superoxide Dismutase ค่ะที่มีหน้าที่สำคัญในการไปจัดการกับเขาเรียกว่าสภาวะที่เรียกว่า oxidative stress ได้เนี่ยค่ะก็เลยทำให้แบบเฮ้ยแอมเข้ามาเพื่อฟังเรื่องราวเหล่านี้ค่ะวันที่แอมทานผลิตภัณฑ์แล้วตอบโจทย์ในเม็ดแรกแอมก็เลยเข้ามาที่บริษัทแล้วก็เจออาจารย์หมอนะคะอาจารย์หมอโคสิตท่านก็มาพูดถึงผลิตภัณฑ์แอมก็ฟังเสร็จโอ้โหทำไมมันสุดยอดขนาดนี้ค่ะผลิตภัณฑ์เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์จนกระทั่งปี สอง องพันห้า นะคะมีการแบบมาท้าพิสูจน์ว่าเอ๊ะบริษัทนี้หลอกลวงหรือเปล่านะคะจากรายการ เอ บี ซี Prime Time นำโดยคุณจอห์นคินโยเนสนะคะซึ่งเป็นคนที่แบบว่าเป็นนักแฉระดับโลกเลยว่าจะมีอะไรมาหลอกลวงประชาชนชาวสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ได้ค่ะต้องผ่านนักข่าวท่านนี้ไปก่อนนะคะก็เลยทำให้เกิดการโกลาหลในปี สองพันห้า เดือนมิถุนายนนะคะมียอดจัดจำหน่ายจากผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้คิดว่าจะมาทำเป็นธุรกิจอะไรอะไรเลยแต่ว่าจะเอามาจำหน่ายให้กับผู้คนที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้เกิดผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าทำให้มวลมนุษยชาติบนโลกนี้แบบพลิกชีวิตได้กลับมาย้อนวัยได้อีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะเราก็มีระบุข้างกระปุกด้วยค่ะว่าอันนี้สามารถลดเอ่อ oxidative stress ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วันในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้า ก็เลยมีข่าวเรื่องราวของผลิตภัณฑ์คุณจอห์นคีเนสเข้ามาตรวจสอบนะคะก็เป็นผู้ชายคนนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวแอมให้ดูนี่เป็นผู้ชายคนนี้นะคะเข้ามาตรวจสอบแล้วเขาบอกว่าโอ้ได้ทานผลิตภัณฑ์แล้วก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์เนี้ยตอบโจทย์ชีวิตเขาแต่แอมอยากจะพูดถึงจุดหนึ่งค่ะที่เป็นความแตกต่างของผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้คือความมหัศจรรย์ของร่างกายเราใช่ไหมคะสิ่งมหัศจรรย์เนี้ยมันเกิดขึ้นโดยการที่ร่างกายเราซ่อมแซม ซ่อมสร้างนะคะแล้วก็เออสร้างเซลล์ใหม่ให้กับตัวเองแต่นะคะสิ่งที่เราทำก็คือว่ามันจะค่อยๆน้อยลงในเรื่องของการซ่อมแซมหรือว่าเสริมสร้างต่างๆเนี่ยจะน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อเราอายุมากขึ้นค่ะแต่ผลิตภัณฑ์ เอ็น อาร์ เอฟ ทู Sanitizer ตัวนี้สามารถที่จะไปช่วยทำให้ทุกอย่างที่หลับอยู่เนี่ยกลับฟื้นคืนมาก็คือว่าสิ่งที่สิ่งที่ร่างกายเคยทำได้เมื่อตอนเป็นเด็กค่ะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะเรียกว่าเนี้ยไปปลุกแอมใช้คำง่ายๆนะไปปลุกหมอในตัวเราให้ตื่นขึ้นแล้วท่านก็มีหน้าที่มาตรวจเช็คว่าสภาพร่างกายของเราในจุดไหนเนี่ยที่เสื่อมโทรมเสื่อมสภาพแล้วต้องซ่อมแซมต้องเสริมสร้างและสร้างเพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะอันนี้ก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเขาเป็น activator ค่ะซึ่งเขาแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะบนโลกใบนี้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็คือจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารเสริมนะไปเสริมในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราขาดหรือเปล่าแต่อันนี้ค่ะเป็น activator ที่เข้าไปนะคะในร่างกายของเราในเซลล์ของเราเขาไปจัดการ activate ค่ะโดยเข้าไปโดยตรงกับยีนของเราแล้วคุยกับยีนสื่อสารกับยีนของเราได้บอกว่าเหมือนนวนิยายทางวิทยาศาสตร์ค่ะที่บอกมันมาก่อนกาลเวลาเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนิดหนึ่งแต่บอกว่าอุ้ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันสุดยอดมากๆนะคะจนกระทั่งในปี สองพันเก้า นะคะบริษัทก็เข้าสู่นะคะตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ โดยนะคะอันนี้เอ๊ะแล้วเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ เนี่ยมันเป็นยังไงล่ะนะก่อนจะไปถึงตรงนั้นแอมอยากบอกว่าวันแรกที่แอมเริ่มนะคะได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วแอมก็มีความสูงมันมันเป็นอะไรที่ราคาแพงมากนะคะราคาแพงมากในใจของแอมนะเรื่องราคาแต่หลังจากที่แอมได้มาศึกษาผลิตภัณฑ์นะคุณสมบัติต่างๆนะคะเขามีคุณค่ามากมายมหาศาลแอมก็เลยมาเปรียบเทียบว่าโอ้โห เราทานนะคะเพียงหนึ่งแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ Protandim เอ็น อาร์ เอฟ ทู Synergizer เนี่ยค่ะเข้าไปดูแลนะคะตั้งแต่เออศีรษะของเราคือปลายเส้นผมนะคะลงไปจรดปลายเท้าของเราเลยค่ะทุกเซลล์ของเราสามสิบเจ็ดล้านล้านเซลล์ถูกปลุกขึ้นมาค่ะทำให้เขาเปิดสวิตช์ขึ้นมาแล้วจัดการนะคะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสร้างเสริมแล้วก็ทำให้ทำบางสิ่งบางอย่างได้เหมือนที่เขาเป็นเด็กนะคะเหมือนที่เขาเป็นเซลล์เด็กๆอะค่ะอันนี้ก็แบบอุ้ยตื่นเต้นมากราคาเหรอตอนแรกที่เข้ามามันแพงมากค่ะแต่ตอนนี้อยากจะบอกว่าโหหนึ่งแคปซูลเนี่ยค่ะดูแลตั้งแต่ปลายผมจนกระทั่งถึงนิ้วเท้าเลยนะคะถามว่าแพงไหมสามสิบเจ็ดล้านล้านเซลล์กับหนึ่งแคปซูลถ้าเพื่อนๆว่าไม่แพงกดหัวใจให้แอมได้นะคะแอมจะบอกว่ามันสุดยอดจริงๆค่ะแล้วราคาเนี่ยถูกสุดๆเลยนะคะตอนนี้เนาะเพราะว่าอะไรถ้าเกิดไปเปรียบเทียบนะว่าถ้าเกิดเราจะทานหนึ่งแคปซูลเนี่ยค่ะ ให้มีคุณสมบัติที่จะไปดูแลเรื่องสภาวะ oxidative stress ในร่างกายของเราซึ่งเป็นต้นตอของการเกิดโรคเนี่ยค่ะจะต้องทานส้มตั้งสี่ร้อยผลนะบรอกโคลีประมาณสักเท่าไหร่คะโอ้ห้าร้อยถ้วยอย่างเงี้ยค่ะนะคะบลูเบอร์รี่หนึ่งร้อยสิบถ้วยอย่างเงี้ยวิตามินซีต้องทานถึงแบบหนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดเลยนะคะถึงจะมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นต้นตอของการเกิดเหตุของโรคเนี่ยได้เท่ากับ Protandim เอ็น อาร์ เอฟ ทู Synergizer หนึ่งแคปซูลเพราะฉะนั้นแอมก็เลยเลือกหนึ่งแคปซูลเพราะว่ามันถูกมากๆเลยนะคะอันนี้ก็คือแบบทำไมต้องเป็น LifeVantage จากความรู้สึกของแอมเนาะอีกอันนึงหลังจากที่แอมทานนะคะผลิตภัณฑ์แล้วก็สุขภาพดีขึ้นมาแบบโหรู้เรื่องภายในแคปซูลเดียวศึกษาเพิ่มเติมว่าบริษัทโอเออผลิตภัณฑ์เป็นยังไงค่ะก็ทำให้แอมบอกคิดถึงค่ะคิดถึงใครคิดถึงเพื่อนที่เรารักคิดถึงคนที่เรารักคิดถึงผู้คนค่ะที่บอกโหเนี่ยเราได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าโหอยากให้มนุษย์ทั้งโลกได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์ เอ็น อาร์ เอฟ ทู Synergizer เนี่ยเพราะว่าต่อไปนี้เราจะไม่แก่อีกแล้วนะคะแล้วเราก็จะไม่ป่วยอีกแล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าไม่บอกเพื่อนที่เรารักเนี่ยค่ะแอมจะต้องอยู่คนเดียว อยู่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะคะเพื่อนก็จะไม่มีค่ะเพราะว่าทุกคนจะไปก่อนเราค่ะเพราะฉะนั้นก็จะคิดถึงทุกคนเลยนะคะก็มีความรู้สึกว่าอยากแบ่งปันเรื่องราวอันนี้ให้กับเพื่อนๆที่แอมมารักค่ะแอมก็เลยแบบอู้เริ่มบอกเล่าเรื่องราวนะคะต่างๆให้กับเพื่อนๆของแอมพอเวลาแอมบอกเล่าเรื่องราวไปแล้วเนี่ยปาฏิหาริย์มันเกิดค่ะ มันเกิดแล้วมันเกินความคาดหมายค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าแอมมีรายได้ค่ะ มีรายได้ที่มันเกินความคาดหมายจริงๆรายได้ที่มันตอบโจทย์แอมได้ภายในหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนแอมมีรายได้เข้ามาถึง สองแสนหนึ่ง อย่างที่แอมได้รับฉายาจริงๆแล้วก็เป็นตัวอย่างของคนที่แบบว่าเฮ้ยมาปุ๊บแบบงงๆแล้วมีรายได้ขนาดนี้เลยมันเลยเกิดความรู้สึกในใจว่าเฮ้ยบริษัทเนี้ยมั่นคงแค่ไหนอ่ะเขา overpay หรือเปล่า ทำไมเขาจ่ายเยอะจังมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความรู้สึกหลายๆอย่างก็เลยเกิดคำถามแอมก็ถามไปที่ผู้แนะนำของแอมก็คือพี่ดรซันนี่นี่แหละค่ะโทรไปหาบอกพี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมบริษัทจ่ายเยอะจังบริษัท overpay ไหม สินค้ามันดีเกิดบริษัทเป็นอะไรแล้วล่มไปแอมจะไม่มีสินค้าดีๆทานนะคะคำตอบที่ได้รับก็คือเดี๋ยวน้องแอมนะลองโอนเงินนะเข้ามาในบัญชีพี่แล้วพี่จะลองใช้ดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหมแล้วก็เกิดเสียงหัวเราะกันค่ะหลังจากนั้นแอมก็เริ่มศึกษาแผนการตลาดอย่างจริงจัง แอมอยากบอกว่านะตั้งแต่แอมเกิดมาจนกระทั่งอายุห้าสิบปีนะคะในวันนั้นที่แอมเข้ามาสู่ธุรกิจ LifeVantage เดือนแรกที่แอมมีรายได้ขนาดนั้นมันทึ่งมากค่ะแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าโหมันจะเป็นไปได้อย่างไรนะคะเลยทำให้เกิดคำถามว่าบริษัทมั่นคงแค่ไหนนะคะแอมก็เลยมาตามหาค่ะที่บริษัทว่าอุ้ยบริษัทมีความมั่นคงแค่ไหนเริ่มตรวจสอบค่ะทีนี้แอมก็พบว่านะคะบริษัท LifeVantage นะคะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ก็เลยเกิดคำถามว่าเอาแล้วตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ อ่ะเป็นยังไง ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะคะอยู่ในอันดับที่สองคือใหญ่เป็นอันดับสองของโลกระดับโลกเลยนะคะตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ก็คือสินค้าต่างๆหรือบริษัทต่างๆที่ผลิตบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเนี่ยต้องเป็นเทคโนโลยีเท่านั้นนะจึงมาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ได้แล้วเขาจะมีมาตรฐานในการคัดเลือกบริษัทเข้ามาสู่ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ค่ะที่แบบคุณจะต้องมีความโปร่งใสนะแล้วคุณจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าโหมีแต่คนอยากเข้ามาร่วมลงทุนนะคะเรียกว่าคุณต้องสอบผ่านมาตรฐานต่างๆของตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ก่อนจึงจะสามารถเข้าไปอยู่ในนั้นได้นะคะบริษัทของเราเนี่ยค่ะบริษัท LifeVantage ก็ผ่านมาตรฐานนั้นจึงมีโอกาสเข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์แล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยตัวแรกก็คือ เอ็น อาร์ เอฟ ทู Synergizer เนี่ยจดทะเบียนเป็นเทคโนโลยีนะคะในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ โอ้เอ๊ะทำไมเป็นเทคโนโลยีล่ะแสดงว่าเวลาเราทานเนี่ยก็คือเราทานเทคโนโลยีเข้าไปนะคะแล้วเขาก็ไปสื่อสารกับ ยีนของเรากับเซลล์ของเราค่ะแล้วเขาก็ทำหน้าที่ที่เขาเคยทำได้ถามว่าณวันนี้ คุณใช้สมองไหมคะสั่งการไหมคะว่าเฮ้ยหายใจนะหายใจนะ หรือคุณใช้สมองสั่งการไหมคะว่าเฮ้ยย่อยอาหารนะย่อยอาหารนะไม่ใช่ไหมคะทุกอย่างทั้งหมดมันเป็นกลไกที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราซึ่งเป็นความมหัศจรรย์ค่ะแล้วเราอ่ะไม่สามารถใช้สมองควบคุมได้ แต่มันมีการทำงานโดยมี ดี เอ็น เอ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นผังเป็นเหมือนพิมพ์เขียวค่ะที่เขาอ่ะจัดการแบบป้อนข้อมูลมาแล้วเรียบร้อยว่าสิ่งนี้คุณต้องทำโดยเป็นกลไกธรรมชาติและเป็นกลไกที่ซับซ้อนซึ่งเราสั่งการไม่ได้ด้วยสมองแต่สั่งการได้ด้วยโปรตีนชนิดหนึ่งค่ะที่ชื่อว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู ซึ่งอยู่ในทุกๆเซลล์ของเรานะคะแล้วเราก็สามารถใช้ เอ็น อาร์ เอฟ ทู Synergizer ซึ่งเป็นโปรเออซึ่งเป็นโปรเทนดิมของเราผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเข้าไปสั่งการในตัวนี้นะคะเราก็เลยสามารถสื่อสารกับยีนของเราได้นะคะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติเลยนะคะที่เราสามารถเข้าไปคุยกับยีนของเรารู้เรื่องแล้วก็บอกยีนเราว่าให้ยีนเราทำอะไรได้แล้วไม่ควรทำอะไรสุดยอดไหมคะถ้าสุดยอดกดหัวใจให้แอมสักนิดนึงนะคะ โอเคทีนี้มาดูนะคะว่าเอ๊ะตอนนี้นะคะหลังจากที่แอมมาได้เข้าใจแล้วว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยโออยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะคะแล้วก็โปร่งใสมากๆนะคะแล้วอีกอย่างนึงก็คือว่าตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ที่เราเข้าไปอยู่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเราบริษัทของเราเนี่ยนะคะก็ได้มีการเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องมีคนมาลงทุนมากมายจนณปัจจุบันเนี่ยเราไม่เป็นหนี้เราไม่ได้กู้ธนาคารหรือที่ไหนมาแล้วนะคะเราปลอดหนี้ค่ะนะการเป็นหนี้นี่หมายถึงอะไรเดี๋ยวเปรียบเทียบง่ายๆสมมุติว่านะคะเราบอกว่าเราอยากได้บ้านสักหลังหนึ่งเราก็ไปจัดการทำอะไรคะกู้ธนาคารใช่ไหมคะเพราะเราไม่มีเงินสดเนาะในการที่เราจะได้บ้านสักหลังหนึ่งมานะคะเราก็เออไปขอกู้แต่ว่าเราต้องทำอะไรคะเราต้องมี statement เราต้องมีหลักฐานการเงินเราต้องมีหน้าบัญชีอะไรเยอะแยะมากมายที่เป็นเงื่อนไขที่เขาตั้งเอาไว้ถ้าเราผ่านเรากู้ผ่านพอเรากู้ผ่านเสร็จเราก็ผ่อนไปเรื่อยๆค่ะจนวันหนึ่งเราผ่อนหมดแล้วเราไม่เป็นหนี้เราปลอดหนี้เราก็มีบ้านหนึ่งของเราเองนะคะเหมือนกันค่ะตอนนี้คือว่าบริษัทของเราเนี่ยเป็นของเราเองเลยไม่ได้มีใครมาแบบว่ามาเป็นเจ้าของแบบเออที่จะแบบมามามาสามารถที่จะแบบควบคุมเราได้แล้วบอร์ดบริหารของเราเนี่ยเป็นบอร์ดบอร์ดบริหารที่มีมีเขาเรียกว่ามีมีชื่อเสียงมีประสบการณ์นะคะต่างๆแบบมีคนมากมายไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนคนเดียวหรือคนตระกูลใดตระกูลหนึ่งนะคะหรือหรือหรือคนเพียงสองสามคนเท่านั้นแต่ขึ้นอยู่กับผู้บริหารที่มีความชำนาญการเป็นพิเศษเชี่ยวชาญเฉพาะทางค่ะหมุนเวียนเปลี่ยนมานะคะเพื่อทำให้บริษัทของ LifeVantage เนี่ยก้าวหน้านะคะไปสู่นะคะวิสัยทัศน์ที่ท่านมองเห็นแล้วก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะคะแล้วผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เริ่มต้นของการที่ทำให้เราเริ่มมีอายุยืนขึ้นนะคะจะดีไหมคะวันนี้ถ้าอีกอีกอีกผ่านไปร้อยปีเรายังอยู่อีกพันปีเรายังอยู่อีกหมื่นปีเรายังอยู่วันนี้มันอาจจะเป็นมันเป็นความคิดของแอมที่มองไปข้างหน้าค่ะแต่แอมเชื่อว่านี่แหละคือวิวัฒนาการเริ่มต้นของการที่เราจะมีอายุเป็นอสงไขยปีเลยนะเพราะอะไรคะวันแรกที่เราย้อนเวลากลับไปร้อยปีที่แล้วนะคะพี่น้องตระกูลไหล สร้างเครื่องบินขึ้นมาจากความเชื่อว่าอยากจะขึ้นไปบินบนท้องฟ้าให้ได้ คนเมื่อร้อยปีที่แล้วก็จะต้องบอกว่าพี่น้องสองคนนี้เพี้ยนไปแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เหมือนเราค่ะวันนี้เกิดทฤษฎีย้อนวัยขึ้น Protandim เอ็น อาร์ เอฟ ทู สามารถทำให้เราย้อนวัยกลับมาได้นะคะเพราะเราสามารถลด oxidative stress ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ วันจริงๆนะคะเป็นวิทยาศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และพิสูจน์ได้นะคะตรงนี้เนาะนั่นแหละค่ะมันคือจุดเริ่มต้นเหมือนกับตอนที่พี่น้องตระกูลไรสร้างเครื่องบินค่ะ วันนี้เราไปดาวอังคารกันแล้วขึ้นจรวดกันแล้วนะคะอนาคตผลิตภัณฑ์ของเราจะแบบสุดยอดมากกว่านี้ถ้าใครมีความคิดแบบว่าออกไปนอกโลกเหมือนแอมขนาดนี้กดหัวใจได้นะคะ เนาะตอนนี้นะคะบอกว่าบริษัทปลอดหนี้ไปแล้วความมั่นคงเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วเนาะทีนี้เรามาดูนะคะว่าเอ๊ะในใจของแอมคิดถึงความมั่นคงนี้อย่างไรบางทีแอมก็พูดนะว่าเฮ้ยบริษัทเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ บางคนก็เถียงมาโอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้นะคะแต่แอมเชื่อว่าความมั่นคงในใจของแอมก็คือว่าวันนี้ แม้ว่านะคะแม้ว่าไม่ได้มีผลประโยชน์ตอบแทนอะไรจากบริษัท LifeVantage นะคะแอมก็ยังจะต้องทานผลิตภัณฑ์โปรเทนดิมอย่างนี้ค่ะไปตลอดชั่วชีวิตของแอมจนกว่าจะถึงวันตายค่ะเพราะแอมไม่อยากแก่ตายค่ะแอมอยากสาวตายนะคะเหมือนที่น้องยุพาพูดเนาะก็อยากบอกว่าเมื่อไหร่ที่ผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะถูกสร้างขึ้นมานะคะแล้วมีคนต้องการผลิตภัณฑ์นะคะนั่นหมายความว่ามีการซื้อซ้ำซื้อซ้ำตลอดและต่อเนื่องสินค้าจะยังคงอยู่เพราะมีผู้บริโภคต้องการใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะมันจะมีการหมุนเวียนที่แบบทำให้ธุรกิจเนี้ยไปได้ต่อค่ะแล้วอย่างนึงคือสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะอะไรคะเราสามารถขยายธุรกิจเนี้ยไปได้ตอนนี้ถึงยี่สิบหกประเทศทั่วโลกตอนนี้ถ้าคุณลงทุนเพียงหลักพัน แล้วสามารถขยายธุรกิจไปได้ถึงยี่สิบหกประเทศทั่วโลกคุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ แอมเชื่อว่าบางคนเนี่ยไม่สามารถทำได้แต่ตอนนี้บริษัท LifeVantage ได้สร้างฐานให้กับคุณแล้วนะคะมีทุกอย่างเตรียมพร้อมให้กับคุณนะคะมี dropship ทำให้คุณมีการส่งสินค้าให้คุณไม่ต้องมีหน้าร้านนะคุณไม่ต้องสต็อกสินค้าค่ะแล้วพร้อมที่จะจัดจำหน่ายแบบนี้ไปได้ทั่วโลกก็คือยี่สิบหกประเทศทั่วโลกนะคะณวันนี้ แอมเริ่มต้นจากการที่ไม่รู้อะไรเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากมายแต่เริ่มเข้าไปศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนทำให้แอมรู้ว่าโอ้โหเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นอะไรนะเจ้าสัวนะโดยไม่ต้องผ่าน generation เออรุ่นคุณทวดคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาถึงพ่อแม่แล้วก็มาถึงเราเพราะถ้าเกิดผ่านแบบนั้นต้องใช้เวลาเป็นร้อยปีค่ะนะคะตอนนี้คุณสามารถย่นระยะเวลาร้อยปีที่คุณจะเป็นแบบเจ้าสัวที่รวยนะคะที่แบบมีเงินเหลือกินเหลือใช้เนี่ยใช้เวลาเพียงสองปีสามปีหรือห้าปีอย่างมากแต่แอมอยากบอกว่าแอมเริ่มต้นด้วยเดือนแรกค่ะที่สองแสนกว่าแล้วเป็นรายได้ที่ได้ต่อเนื่องมาตลอดไม่ใช่ได้แค่เดือนเดียวนะคะได้ต่อเนื่องมาตลอดสามปีกว่าแล้วนะคะเราก็มีความสุขกับชีวิตที่ไร้กังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่ต้องมีกังวลเรื่องค่าไฟไม่ต้องมีกังวลเรื่องค่าเทอมไม่ต้องมีกังวลว่าเออวันพรุ่งนี้จะมีปัญหาอะไรไหมเพราะว่าเราไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋าเราจะสามารถจับจ่ายใช้สอยอะไรได้ไหมพอมีเงินนะคะมันแบบหัวใจมันใหญ่แล้วมันก็รู้ว่าเฮ้ยเราสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างในโลกนี้ได้หมดนะคะเงินไม่ใช่พระเจ้านะคะแต่มันยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าแอมอยากบอกคำนี้เนาะเงินไม่สำคัญค่ะแต่มันสำคัญตรงเราไม่มีเงินเนี่ยแหละค่ะมันเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้ว LifeVantage เนี่ยเป็นเครื่องมือค่ะ ที่จะทำให้เราไปสู่ฝั่งฝันอันยิ่งใหญ่และเป็นเครื่องมือที่ทำให้แอมมาถึงวันนี้ค่ะเป็นเครื่องมือที่ทำให้แอมเนี่ยขยายเครือข่ายไปณตอนนี้นะคะสหรัฐอเมริกานะคะนอร์เวย์เนเธอร์แลนด์เบลเยียมเดนมาร์กนะคะ Japan กำลังมาใหม่นะคะแบบไฟแรงมากนะคะแล้วก็สหรัฐอเมริกาซึ่งแอมอยากบอกว่าแอมอยู่ที่เมืองไทยค่ะแอมยังไม่ได้เดินทางไปที่ประเทศเหล่านั้นเลยแต่มันขยายได้จริงๆค่ะไม่เหมือนกับบางที่ที่แอมเคยได้มีโอกาสสัมผัสซึ่งเป็นตลาด network เหมือนกันเขาบอกว่าแอมเนี่ยสามารถขยายได้แปดสิบประเทศทั่วโลกค่ะแต่พอแอมไปจริงๆแล้วมันต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่อันนี้ไม่ต้องค่ะรหัสเดียวใช้ได้ทั่วโลกค่ะที่บริษัท LifeVantage ขยายไปแล้วตอนนี้คือยี่สิบหกประเทศคุณสามารถเริ่มต้นได้แค่หลักพัน สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือคุณต้องการคุ้มสุดก็ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทแต่ในต่างประเทศก็จะมีอะไรที่แตกต่างแต่แผนการตลาดเนี่ยใกล้เคียงนะคะแล้วก็เป็นรายได้ที่ตอบโจทย์ชีวิตจริงๆค่ะเดี๋ยวแอมอยากจะขอแบบเออสรุปออกมาให้ฟังเล็กๆว่าเออทำไมต้องเป็น LifeVantage สำหรับแอมหนึ่งผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์นะคะแล้วก็ใช้ระยะเวลานะคะในการรู้เรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยโอ้โหแบบว่าคือพอเราทานเข้าไปวันที่เราบอกกับผู้คนเนี่ยค่ะมันยากมากแม้กระทั่งตัวแอมเองค่ะมีความรู้สึกว่ามันยากมากแต่พอทานเข้าไปค่ะมันขาดไม่ได้ค่ะแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเราต้องทานต่อเนื่องตลอดไปและแอมก็ได้เจอนะคะหลายๆคำที่แบบว่าในในในธุรกิจหลายๆอย่างที่แอมค้นพบที่แอมเจอมานะคะไม่มีธุรกิจไหนเลยที่ให้ความปลื้มได้ขนาดธุรกิจ LifeVantage เพราะอะไรคะวันหนึ่งแอมก็จะได้ยินคำบอกโอ้โหเนี่ยเป็นสิบปีไม่เคยมีความสุขขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็มีบางท่านบอกว่าโหนึกว่าโดนผีหลอกก็คือว่าไงคะคุณพ่อนอนอยู่บนชั้นสามมาเป็นเวลาหลายปีแล้วไม่เคยมีโอกาสที่คุณพ่อจะเดินลงมาชั้นล่างได้เลยค่ะแต่ทานไปไม่กี่วันก็สามารถลงมาเดินข้างล่างได้จนคนข้างบนตกใจว่าคุณพ่อหายไปไหนข้างล่างบอกว่าผีหลอกคุณพ่อลงมาเดินข้างล่างนะคะแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งค่ะที่บอกว่าโอ้โหไม่เคยทานแกงส้มที่อร่อยที่สุดในโลกเป็นเวลาสี่ปีมาแล้วนี้ค่ะเป็นคำคำพูดที่แบบมันปลื้มค่ะแล้วมันก็รู้สึกว่ามันมันมันได้ความปลื้มในใจซึ่งซื้อด้วยเงินไม่ได้นะคะนี่คือธุรกิจ LifeVantage และอยากบอกว่าเนี่ยค่ะ บริษัทเนี้ยเหมือนกับครอบครัวเป็นบ้านที่อบอุ่นค่ะมีแต่การให้ ให้สุขภาพที่แข็งแรงเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เราไปให้เนี่ยค่ะเขาจะเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยวันนั้นน่ะของเขาอะเงินไม่มีค่าแล้วเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้อยากได้เงินแล้วค่ะเขาอยากได้ชีวิตที่สดใสกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราได้ไปทำให้ชีวิตของเขาอะค่ะสดใสกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้ววันนั้นน่ะเงินถึงจะเริ่มมีค่าขึ้นมานะคะแล้วเขาก็ได้มาช่วยชีวิตของตัวเองและผู้คนเหล่านั้นแอมเชื่อว่าด้วยบริษัท LifeVantage จากมุมมองของแอมนะคะว่าทำไมต้องเป็น LifeVantage นะคะก็เลยอยากบอกเพื่อนๆว่าทุกคนโชคดีมากที่คุณมีโอกาสได้รู้จักกับบริษัท LifeVantage ได้รู้จักกับเพื่อนของคุณที่เขากล้าจะเอ่ยปากบอกคุณนะคะถึงโอกาสอันนี้นะคะ ถ้าคุณไม่รับไว้นะคะวันนี้โอกาสดีๆเนี้ยก็จะหลุดไปหาผู้คนคนอื่นค่ะเพราะจะมีคนอื่นที่ตอบรับแล้วเขาก็จะได้ชีวิตที่ไร้กังวลในเรื่องของสุขภาพไร้กังวลในเรื่องของการเงินนะคะไร้กังวลในเรื่องของสังคมที่เราจะเข้าไปอยู่ซึ่งเป็นสังคมที่ดีมีคุณธรรมนะคะมีความรักความเมตตาความจริงใจให้กันและกันและเป็นสังคมที่จะนำพาผู้คนไปสู่ความสุขอย่างยั่งยืนจริงๆแล้วเป็นความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คุณน็อตพูดตลอดเวลานะคะแอมอยากบอกว่าวันนี้ทุกท่านโชคดีมากๆนะคะที่มีโอกาสได้เข้ามาในห้องนี้และมีโอกาสได้ฟังที่แอมพูดนะคะแอมเป็นประสบการณ์จริงจากใจนะคะอยากบอกว่าเราเป็นจินตนาการนะคะของบริษัท LifeVantage ที่อยากให้เรามีทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจแล้วก็สุขภาพทางด้านการเงินนะคะที่มันสอดคล้องไปด้วยกันวันนี้คุณได้เจอแล้วนะคะได้เจอสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปนะคะนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนาะแล้ววันนี้ก็อยากจะบอกว่าคุณจอห์นคิวเนสได้เปลี่ยนแบบนี้มาใหม่อันนี้ก็คือบริษัท LifeVantage ได้มีโอกาสไป ring the bell นะคะ ring the bell ที่ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะคะเออเมื่อวันที่สิบ เออเมื่อวันที่เก้ามกราคมปีสองพันยี่สิบนะคะทำไมได้มีโอกาสไป ring the bell เพราะว่าเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะคะแล้วเราเป็นระดับ top สิบค่ะแล้วเรามียอดจัดจำหน่ายที่อยู่ในระดับ top สิบเราจึงได้มีโอกาสไป ring the bell ในการปิดตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ซึ่งไม่ได้มีบริษัทเยอะนะคะในในโลกใบนี้ที่ได้มีโอกาสแบบนี้นะคะที่แบบยิ่งใหญ่ที่เรารู้จักก็จะมี Facebook เนี่ยค่ะ Google อะไรพวกนี้ที่แบบดังๆนะคะแล้วเนี้ยคือยี่สิบห้าประเทศอย่างที่แอมบอกนะที่แบบตอนนี้ขยายไปที่ฟิลิปปินส์ในวันที่สองพฤศจิกายนนะคะอยากบอกเพื่อนๆว่าอย่าพลาดนะคะก็วันนี้ดีใจมากๆนะคะที่พี่ดรซันนี่ให้โอกาสแอมได้มาแบ่งปันนะคะก็กราบขอบพระคุณพี่ดรซันนี่ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ